ยินดีต้อนรับกลับสู่ A Car Garage วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Compact SUV ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานความอเนกประสงค์และสมรรถนะที่ลงตัวมาโดยตลอดนั่นก็คือ Toyota RAV4 รุ่นปี 2026 รุ่นใหม่นี้ Toyota ได้ทำการอัปเกรดหลายส่วนอย่างชัดเจน และในรีวิววันนี้เราจะพูดครบทั้งภายใน ภายนอกสมรรถนะและช่วงราคาเพื่อให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่านี่คือรถที่เหมาะกับคุณหรือไม่ ก่อนอื่นมาพูดถึงภาพรวมกันก่อนเพียงแค่เห็น RAV4 ปี 2026 ก็รู้เลยว่าโตโยต้าตั้งใจออกแบบมาให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่อย่างแท้จริง เส้นสายที่คมชัดมุมมองที่สปอร์ตและทรงที่ดุดันทำให้รถดูโดดเด่นบนถนน ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือบนไฮเวย์ ก็ยังคงให้ความรู้สึกพรีเมียมและดึงดูดสายตา กระจังหน้าแบบใหม่ที่กว้างขึ้น ไฟหน้า LED DRL ที่คมขึ้นแอร์ละลายไฟท้ายใหม่ที่โดดเด่นทำให้รถดูมีความล้ำสมัยและแข็งแรงในเวลาเดียวกัน งานประกอบภายนอกก็ดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซุ้มล้อถูกออกแบบให้กว้างขึ้นเพื่อเพิ่มความรู้สึกกล้ามเนื้อ ล้ออัลลอยลายใหม่ก็ให้ความรู้สึกหรูและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้โตโยต้ายังมีตัวเลือกสีแบบ two-tone ที่ให้หลังคาเป็นสีตัด ทำให้รถดูทันสมัยและวัยรุ่นมากขึ้น รายละเอียดด้านอากาศพลศาสตร์ก็ถูกปรับปรุง เช่นสปอยเลอร์หลังที่ยื่นยาวขึ้นและมุมกันชนที่ดีขึ้น ช่วยให้รถนิ่งและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ต่อด้วยภายในซึ่งเป็นจุดที่โตโยต้าปรับปรุงแบบจัดเต็มมากที่สุดเมื่อเปิดประตูเข้ามาคุณจะรู้สึกได้ทันทีว่ารถคันนี้มีความพรีเมียมมากขึ้น ดีไซน์แผงคอนโซลเป็นแบบมินิมอลแต่ใช้งานง่าย วัสดุภายในเป็นแบบ soft touch เพิ่มมากขึ้น ทั้งแผงประตูที่วางแขนและบริเวณคอนโซลกลางเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้มีการรองรับที่ดีขึ้นทำให้การเดินทางไกลสบายกว่าเดิม ระบบ Infotainment มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แบบลอยตัว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบนำทางแบบใหม่ลื่นไหลกว่าเดิม และยังมีผู้ช่วยสั่งงานด้วยเสียงแบบอัปเกรด Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ก็ให้ความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้น ทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน และกล้องตรวจจับคนเดินถนนมาตรวัดดิจิทัลไฟ ambient และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยเพิ่มความทันสมัยให้กับห้องโดยสาร พื้นที่เบาะหลังนั่งสบายขึ้น และพื้นที่เก็บสัมภาระก็กว้างเหมาะสำหรับครอบครัวหรือเดินทางท่องเที่ยว ด้านสมรรถนะโตโยต้าจะมีให้เลือกกลุ่มเครื่องยนต์หลักๆ อยู่ 2 แบบแบบแรกคือเครื่องยนต์ไฮบริด 2.5 ลิตรที่ถูกปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันและเร่งได้ลื่นไหลขึ้น ระบบไฮบริดตอบสนองดีมากทำให้ขับในเมืองได้อย่างสบายโดยไม่ต้องเร่งเครื่องหนัก AWD รุ่นใหม่ก็ให้ระบบควบคุมการทรงตัวและกระจายแรงบิดที่แม่นยำขึ้นทำให้ขับทางขรุขระได้มั่นใจมากขึ้น อัตราเร่งนั้นนุ่มนวลและเสียงเครื่องยนต์ค่อนข้างเงียบ ซึ่งเป็นผลจากการเก็บเสียงที่ดีขึ้นของโตโยต้าพวงมาลัยให้ความแม่นยำและช่วงล่างก็ปรับจูนมาอย่างสมดุล ไม่แข็งหรืออ่อนจนเกินไปขับในเมืองก็สบายบนทางไกล ก็มั่นคงและเกาะถนนดีรุ่นไฮบริดยังให้ประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับคนที่ต้องใช้รถประจำวันและเดินทางไกลบ่อยๆ แต่ถ้าคุณเป็นคนชอบ feel เครื่องยนต์เบนซินธรรมดา รุ่นนอนไฮบริดก็ยังตอบโจทย์ด้วยการส่งกำลังที่เป็นธรรมชาติและนุ่มนวล แต่โดยรวมแล้วไฮบริดถือว่านิ่งกว่า ประหยัดกว่าและเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าในระยะยาว ปิดท้ายด้วยช่วงราคาซึ่งอาจแตกต่างตามแต่ละภูมิภาค แต่จากแนวโน้มตลาด RAV4 ปี 2026 รุ่นเครื่องเบนซินจะมีราคาเริ่มต้นในกลุ่ม Compact SUV ระดับกลางส่วนรุ่นไฮบริดก็จะแพงขึ้นเล็กน้อย แต่เมื่อเทียบกับความคุ้มค่าสมรรถนะและเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งตัวเลือกเสริมเช่นซันรูฟพาโนรามาระบบเสียงพรีเมียมล้อขนาดใหญ่หรือระบบความปลอดภัยขั้นสูงก็จะเพิ่มราคาไปตามแพ็กเกจที่เลือก ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV ที่สวยคุ้มค่าขับดีประหยัดดูทันสมัยและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน Toyota RAV4 รุ่นปี 2026 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ไม่ว่าจะใช้กับครอบครัวเดินทางไกลหรือขับในเมืองก็ยังตอบโจทย์ครบทุกด้าน นี่คือรีวิวของเราเกี่ยวกับ Toyota RAV4 ปี 2026 ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง A Car Garage และคอมเมนต์บอกเราว่าคุณชอบฟีเจอร์ไหนที่สุด หรืออยากให้รีวิวรถรุ่นไหนต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า